สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณ 2 อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นายแพทย์ยงยศธรรมวุฒิเปิดเผยผลการตรวจข้าวที่ได้รับจากกระทรวงพาณิชย์ทางด้านสารเคมีตกค้างการปนเปื้อนสารพิษจากเชื้อราและคุณภาพของข้าวด้านสารอาหารด้วยระบบคุณภาพมาตรฐาน นายแพทย์ยงยศบอกว่าขอเรียนประชาชนให้ทราบว่ากรมวิทย์เป็นตัวแทนของคนไทยทุกคนเป็นห้องปฏิบัติการที่ได้มาตรฐาน เป็นแลบอ้างอิงที่ได้รับมาตรฐาน ISO อันดับ 5 ของโลกและที่ 3 ของเอเชีย ดังนั้นถ้าต้องตรวจชันสูตรสิ่งใดตามมาตรฐานเพื่อความละเอียดรอบคอบเช่นข้าวจะใช้ห้องแลบมาตรฐานเพราะมีความละเอียดแม่นยำสูง ทั้งนี้กรณีข้าวที่กระทรวงพาณิชย์ได้มีการส่งมาตรวจมีจำนวน 2 ตัวอย่างคือข้าวปริมาณ 3 กิโลกรัมและ 5 กิโลกรัมส่งเมื่อวันที่ 9 พฤษภาคมที่ผ่านมาทางกรมวิทยาศาสตร์มีความเห็นว่าเป็นเรื่องที่ประชาชนให้ความสนใจจึงทำการตรวจทันทีแม้ว่าจะติดวันหยุดเสาร์อาทิตย์ใช้นักวิทยาศาสตร์ 10 ท่านในการตรวจแต่ละท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านวิชาชีพและมีการตรวจด้วยเครื่องมือที่ทันสมัยที่สุดผลออกมาสรุปเบ็ดเสร็จกลางดึกคืนวันศุกร์รายงานผลวันเสาร์และมาแถลงข่าวยืนยันว่ากรมวิทย์ไม่ได้ดึงหรือชะลอผล โดยการตรวจข้าวจะมีการตรวจด้วยตาเปล่าด้วยการดมกล้องจุลทรรศน์กำลังขยาย 30 และ 50 เท่าตรวจสอบคุณภาพ 3 ด้านคือกายภาพสิ่งแวดล้อมลักษณะทั่วไปลักษณะสีกลิ่นของเมล็ดข้าวและสิ่งแปลกปลอมเช่นแมลงซากแมลงชิ้นส่วนแมลงหินกรวด ด้านความปลอดภัยจะตรวจสารพิษจากเชื้อรา เช่นสารอะฟลาท็อกซินทั้ง 5 สายพันธุ์สารตกค้างที่เหลือจากการรมสารเคมีที่มีข้อกำหนดต้องตรวจตามมาตรฐานการเกษตร 250 ชนิดตรวจโลหะหนักและคุณค่าทางโภชนาการที่ประกอบด้วยสารอาหารและแร่ธาตุ นอกจากนี้ได้ตรวจหาสารพิษที่พบในอาหารประเภทบะหมี่ที่มีรายงานข้าวในประเทศญี่ปุ่นและไต้หวัน โดยทางกรมวิทย์มีการตรวจข้าวรวม 4 ตัวอย่างประกอบด้วยข้าวจากกระทรวงพาณิชย์ 2 ตัวอย่างข้าวที่กรมวิทย์ซื้อจากร้านค้ารอบกระทรวงอีก 2 ตัวอย่างเพื่อเป็นตัวอย่างควบคุมในการเปรียบเทียบกับข้าวที่ประชาชนบริโภค โดยขั้นตอนในการตรวจจะมีการเตรียมตัวอย่างและมีการควบคุมซึ่งจะต้องนำเมล็ดข้าวทั้ง 4 ตัวอย่างไปบดละเอียดและนำมาตรวจหาสารต่างๆใช้การตรวจถึง 2 รอบ โดยผลการตรวจออกมาในด้านที่ 1 คุณภาพทางด้านกายภาพและสิ่งแวดล้อมพบว่าตัวอย่างข้าวที่ได้รับจากกระทรวงพาณิชย์มีสิ่งแปลกปลอมทั้งมีชีวิตและไม่มีชีวิตส่วนใหญ่จะเป็นเศษของมอดทั้ง 3 ชนิดที่พบบ่อยในข้าวสารผลการตรวจ 4 ตัวอย่างพบว่ามีตัวอย่างที่ไม่พบสิ่งมีชีวิตอยู่ตัวอย่างเดียวคือข้าวสารใหม่ที่เป็นตัวอย่างควบคุมอีกหนึ่งตัวอย่างเป็นข้าวเก่าที่ซื้อจากร้านค้าก็มีมอดปนอยู่แต่ไม่มากแต่ตัวอย่างข้าวที่กระทรวงพาณิชย์ส่งมาพบมีเศษขาแมลงและมีมอดอยู่จำนวนเยอะกว่า ทั้งนี้มาตรฐานสินค้าเกษตรระบุไว้ว่าข้าวหอมมะลิไทยต้องปราศจากแมลงและไรที่มีชีวิตดังนั้นถ้าเอามาตรฐานสินค้าเกษตรมาเทียบจะไม่ผ่าน 3 ตัวอย่างคือข้าวจากกระทรวงพาณิชย์และข้าวเก่าในร้านค้า ด้านความปลอดภัยจะตรวจสารอะฟลาท็อกซินและเชื้อรา โดยพบว่าการตรวจครั้งแรกไม่พบสารตกค้างดังกล่าวและมีการตรวจซ้ำอีกหนึ่งรอบเพื่อตรวจสอบซึ่งก็ไม่พบสารตกค้างเช่นกันส่วนการตรวจหาสารตกค้างของสารรมควันได้ตรวจครบทั้ง3ตัวและเพิ่มตรวจสารกำจัดศัตรูพืช250ชนิดตามที่อย.ใช้ตรวจในกองด่านอาหารและยา ผลปรากฏว่าไม่พบเลยส่วนการตรวจโลหะหนักอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่เป็นอันตรายมีความปลอดภัย แม้จะพบสารตะกั่วที่ 0.009 ในทั้ง4ตัวอย่างแต่ก็พบน้อยกว่าค่ามาตรฐานที่กำหนดไว้ 0.2 อยู่ถึง200 เท่าเช่นเดียวกับการตรวจหาสารหนูที่พบว่าตัวอย่างข้าวจากกระทรวงพาณิชย์พบที่ 0.126 และ 0.146 และข้าวตัวอย่างควบคุม 2 ตัวอย่างพบที่ 0.151 และ 0.122 ซึ่งน้อยกว่าค่ามาตรฐานที่กำหนดไว้ ดังนั้นด้านโลหะปนเปื้อนอยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน ส่วนเรื่องสำคัญที่สุดคือคุณค่าทางโภชนาการผมคิดว่าจะเป็นอาหารได้หรือไม่ได้ต้องดูตรงนี้จึงมีการดูเรื่องนี้อย่างละเอียดเพราะเรามองเห็นประโยชน์และผลการตรวจครั้งนี้ตัวชี้วัดอยู่ที่คุณค่าทางโภชนาการซึ่งจะสังเกตเห็นว่าทั้ง2ตัวอย่างที่กระทรวงพาณิชย์ส่งมาและ2ตัวอย่างที่ซื้อจากรอบกระทรวงมีคุณค่าทางโภชนาการไม่แตกต่างกันเราจึงเชื่อว่าถ้าถามว่าข้าวตรงนี้ยังสามารถให้คุณค่าทางอาหารหรือไม่ถ้าดูตรงนี้ทั้ง4ตัวอย่างไม่แตกต่างกันแต่ต้องไปดูเรื่องแรกคือมาตรฐานสินค้าเกษตรที่ไม่ให้มีสิ่งปนเปื้อนมานั้นประกอบด้วย นายแพทย์ยงยศบอกว่าในการตรวจหาวิตามินและแร่ธาตุที่คาดว่าจะเสื่อมสลายปรากฏว่าข้าว4ตัวอย่างมีวิตามินและแร่ธาตุไม่แตกต่างกันนี่คือสิ่งที่กรมวิทย์ได้ตรวจมาตลอด10วันที่ผ่านมายืนยันว่าการตรวจครั้งนี้เป็นผลตรวจอย่างตรงไปตรงมาโดยบุคลากรที่เชี่ยวชาญและมีความเป็นอิสระ โดยตนในฐานะอธิบดีไม่เคยบอกหรือสั่งให้มีการตรวจหรือกดดันแต่อย่างใดพร้อมยืนยันกับผู้บริหารของกรมวิทย์ว่าการแถลงข่าวต้องเป็นไปตามที่นักวิทยาศาสตร์ในห้องแลบส่งผลมาจะไม่มีการแถลงบิดพลิ้วจากผลตรวจแม้แต่รายการเดียว